ที่บริเวณถนนปู่เจ้าสมิงพราย อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ตั้งแต่ช่วงเช้ามีน้ำทะเลหนุนขึ้นสูง จนเอ่อล้นท่วมผิวจราจรตั้งแต่บริเวณท่าน้ำพระประแดงจนถึงช่วงสัญญาณไฟจราจรถนนปู่เจ้าสมิงพราย ก่อนขึ้นสะพานภูมิพลหนึ่งและสะพานภูมิพลสอง ถนนวงแหวนอุตสาหกรรมสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ท่วมทั้งขาเข้าและขาออกทั้งสองเส้นทางจราจรพบว่ามีระดับน้ำสูงขึ้นกว่าเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนที่ปลูกอาศัยอยู่ริมถนนเส้นทางดังกล่าวได้รับผลกระทบ เข้าท่วมบ้านเรือนหลายหลังคาเรือน ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรสำโรงใต้เร่งระบายรถที่ติดค้างตั้งแต่ช่วงเช้า ทำให้การจราจรติดขัด ตั้งแต่ท่าน้ำพระประแดงจนถึงแยกปู่เจ้าสำโรง ถนนรถรางสายเก่า กระทั่งช่วงสายการจราจรคลี่คลายลง หลังระดับน้ำทะเลลดลง นอกจากนี้ยังเอ่อล้นท่วมถนนสุขสวัสดิ์ตั้งแต่ช่วงปากซอยวัดชมนิมิตรจนถึงปากซอยสุขสวัสดิ์ เจ็ดสิบหก หนึ่งช่องจราจรด้านขาเข้าอำเภอพระสมุทรเจดีย์สำหรับกระสอบทรายที่กรมทางหลวงชนบทนำมากั้นบริเวณทางขึ้นสะพานภูมิพลนั้นไม่สามารถกันระดับน้ำได้ เนื่องจากมีระดับน้ำสูงเกินกว่าที่ทางเจ้าหน้าที่คาดไว้ สำนักข่าว พี เอ็น เอ็น News รายงาน สนับสนุนข่าวโดย